สวัสดีครับ วันนี้พบกับเมฆจากร้านสาธิตวิทยุนะครับ วันนี้จะมารีวิว SHERMAN เป็นไมค์ลอย MIC 440 นะครับ วันนี้ มาดูย่านความถี่ของเจ้า 440 นะครับ ตัวนี้ ในช่อง A นะครับ จะให้ความถี่มา 748 จนถึง 758 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ช่อง B จะให้ความถี่ 803 จนถึง 806 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ เสียงดีมากครับตัวนี้แล้วก็มาดูในกล่อง นะครับ ในกล่องจะมี ไมค์ลอยให้นะครับ2ชุด นะครับตัวนี้ ครับแล้วก็ แถมสายมาให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ อย่างดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเตนเลสอย่างดีเลย ครับ ตัวนี้ ครับ เสียงดีมากนะครับ ตอนนี้เข้ามารับชมได้ที่ร้านสาธิตวิทยุนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ทางช่อง SATHIT SURAT CHANNEL นะครับ ตัวนี้ ฝาก MIC 440 ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมค์ท็อปฝากไว้ด้วยนะครับ
มันจะสั้นทำไม ของสเตนเลส